โอเคเชิญเลยครับพี่
ได้ครับ เรามีออกบทวิเคราะห์ของกลุ่มสื่อสารนะครับ มีการปรับคำแนะนำของ Advance นะครับ แล้วก็ True ขึ้นจากถือเป็นซื้อนะครับ หลักๆเลยเป็นเรื่องของ valuation นะครับ ทำให้เรามีการปรับมุมมองของกลุ่มนะครับ จากเป็นกลางไปเป็นบวกนะครับ เราให้ True เนี่ยเป็น Top Pick นะครับของกลุ่มนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หลังจากที่ราคาหุ้นทั้ง Advance แล้วก็ True เนี่ยปรับตัวลดลงมาพอสมควรนะ ถ้าดูจากชาร์ตที่เราทำ นะครับ ก็ต้องบอกว่าผิดแผนเรานะ แผนเราจริงๆเนี่ยคือคิดว่าราคาหุ้นน่าจะ ได้รับแรงกระแทกหลังจากในช่วงการประมูล นะครับ แต่ก็ไม่คิดว่าตลาดมันจะ efficient ขนาดนี้นะครับ ก็คือปรับ ราคาลงมาก่อนเพื่อจะสะท้อนความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ต้องบอกว่าการประมูลเนี่ยพูดไปพูดมาแป๊บเดียวจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับไงติดตามดูว่าเราจะถูกหรือตลาดจะถูกนะครับ
จริง
ก็ดังนั้นเนี่ยพอราคาหุ้นปรับตัวลงมานะครับ ผมว่าก็ลงมาอยู่ในกรอบที่เราเคยให้ไว้เนาะ อย่าง Advance เนี่ย 260 ถึง 275 นะครับ อย่าง True เนี่ยก็คือ 11.3 ถึง 11.8 นะครับ จริงๆทะลุลงมาแล้ว นะครับก็ ทำให้เราเนี่ยต้องมีการ take action อะไรบางอย่างนะครับ ก็ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ มุมมองในที่ต่างกับคนอื่นเนี่ยอย่างระมัดระวังเนี่ย สำหรับหุ้น Advance แล้วก็หุ้น True ของเราเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ มี 3 ปัจจัยนะครับที่นักลงทุนจะต้องติดตามดู คือ 1 เรื่องของการแข่งขันในแง่ของคอนเทนต์ นะครับเรามองว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้น
อืม
นะครับ เดี๋ยวจะมีต่อมาอีกพอสมควรนะครับเมื่อวานนี้กสช.ก็ประกาศแล้วเรื่อง บอลโลกเนี่ยไม่อยู่ในตัว must have แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงแย่งกันสนุกเลยนะครับ ประเด็นที่2นะครับก็คือเรื่องของการประมูลคลื่นนะครับ ก็จะ ไคลแม็กซ์ นะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ ดูกันว่า จะเคาะกัน2แป้งแล้วก็กลับบ้าน หรือว่าจะเคาะกัน หลายชั่วโมงนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นหลักชั่วโมงนะ ไม่เป็นหลักวันนะครับ ถ้าเป็นหลักวันเนี่ยเราอาจจะอัปเกรดเร็วไปนะครับ
โอ้โฮ <chuckles>
แต่ถ้าเป็นหลักชั่วโมงยังพอเอาอยู่นะครับ สุดท้ายเนี่ยด้วย ตัวเศรษฐกิจครึ่งปีหลังที่ดูเหมือนจะอ่อนแอเนี่ยก็ทำให้ guidance หรือเป้าทั้งปีของทั้ง Advance และ True เนี่ยดูเหมือนจะมี downside นะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไร ครับ ดังนั้นเนี่ยในแง่ของ timing เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากที่เรา Upgrade รอบนี้นะครับเพราะว่าไอ้ปัจจัยความเสี่ยงหรือความกังวลของเราเนี่ยมันยังคุกรุ่นอยู่ นะครับแต่เรื่องของราคาเนี่ยมันได้ นะครับ อย่างที่บอกตลาดดูเหมือนจะ efficient มากกว่าเราก็มีการจะ adjust ความเสี่ยง ต่างๆเนี่ยที่เรา พูดจนปากเปียกปากแฉะเนี่ย มานะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ตัว อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าเราจะเป็น Upgrade ในเชิง tactic เนี่ย เราคิดว่าไม่ต้องรีบมากไม่ใช่แบบโอ้โหต้องกลับเข้าไป ซื้อกันหลับหูหลับตาซื้อนะครับณราคานี้เราเชื่อว่าราคามีโอกาสที่จะผันผวนนะ รอจังหวะ ราคาย่อนะครับมากกว่านี้หรือทยอยสะสมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยกว่านะครับ เรามีการปรับ ตัวคำแนะนำของ Advance กับ True นะครับขึ้นจากถือเป็นซื้อ นะครับราคาเป้าหมายเดิมนะครับของ Advance อยู่ 306.06 ของ True อยู่ 13.16 นะครับ เราชอบ True มากกว่า Advance นะครับจาก 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยในเรื่องของการประมูลในวันอาทิตย์นี้เนี่ย True เนี่ยมี buffer ที่ใหญ่กว่า นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยโอกาส True ยังมี cost saving เนี่ย สูงกว่านะครับอันที่2ราคาหุ้น True ลงเยอะกว่านะครับประเด็นสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ True ซื้อขายกันอยู่ที่ EV per EBITDA ปี 2025 เนี่ยที่แค่ 7 เท่า นะครับลงมาจาก 8 เท่านะครับที่ Advance เนี่ยก็ลงมาเหมือนกันแต่ลงมาจาก 9 เท่าลงมาเหลือ 8.6 เท่าดังนั้นแกปมันกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เล่น True ดูน่าตื่นเต้นกว่านะครับประมาณนี้ครับ
อ่ะแล้วถ้าผมเสริมความมั่นใจให้กับนักลงทุนนิดนึงคืออันเนี้ยผมบอกเลยนะ ทุกวันนี้พวกผมไม่ได้แบบเตรียมกันนะว่าเฮ้ยพี่โจสุภาลัยคือผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้ผมก็นั่งนึกว่าเอาแล้วไงมันลงมาที่แนวรับของนักกลยุทธ์ของผมละ1050 price per book มันจะหลุดหรือเปล่าวะแล้วเราจะเอายังไงดีวะ พี่โจบอกเฮ้ยราคาลงไปที่โควิดแล้วนะพี่พิสุบอกให้ตามแผนละนะซึ่งจริงๆผมแชร์อย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าช่วงเวลาหัวเรียวหัวต่อเนี่ยที่มันลงมาแล้วแบบแต่ว่า พวกเราก็ต้องแบบยึดตามแผนเนาะมันก็ต้อง action เนาะไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่มีแบบแนวรับแนวต้านกลยุทธ์ให้กับนักวิเคราะห์ให้กับลูกค้าของเรานะครับซึ่งผมเสริมพี่พิสุทธิ์นิดนึงแล้วกันในเชิงของตัวเทคนิค นะครับวัดตัว Fibonacci retracement เนี่ยสมมติคุณจะวัดขึ้น 38.2 กับวัดลง 68 เนี่ยนะครับ 61.8 โทษทีเนี่ยนะครับ ตัวแนวรับนะครับของตัว True เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย นะครับแนวรับสำคัญของ True เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เลยก็คือบริเวณประมาณสัก10บาท20ถึง10บาท30ผมคิดอย่างนี้สำหรับคนที่รอซื้อกันมานานๆเนี่ย นะครับ คำว่าคนที่รอซื้อกันมานานๆแล้วก็คือแบบโอ้ตอน True มันไล่จากแบบ8 9 10 11 12แล้วไป13เนี่ยแล้วไล่ซื้อไม่ทันเนี่ย นะครับผมว่าจังหวะเนี้ยนะครับอาจจะมีสัก1ใน3ของไม้ที่คุณอยากจะซื้อก่อน
อืม
เช่นสมมุติคุณอยากจะซื้อ100บาทเนี่ยผมว่า1ใน3เนี่ยผมว่าวันนี้ทยอยเข้าได้ นะครับแล้วก็อีกประมาณสัก1ใน3เนี่ยอาจจะไปรอดูวันจันทร์หน้าก็ได้เพื่อรอดูผลการประมูลแต่ว่าไม่ใช่ไม่เข้าเลยผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะผมคิดว่าถ้าไม่มีเลยอ่ะนะครับผมว่าได้แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะหาจุดซื้อเพิ่มเติมอันเนี้ยผมใช้คำว่าอย่างที่พี่สุดบอกเลยคือไปรอวันจันทร์หน้าได้แล้วใช้จังหวะในการหาไม้ที่2ไม้ที่3แต่ถ้าใครไม่มีเลยเช่นสมมติว่า ผมเปรียบเทียบแบบนี้ เหมือนเปรียบเทียบแบบ Magnificent Seven น่ะคือเวลาคุณ overweight cash เยอะๆอ่ะแล้วเวลาบางทีมันลงมาแรงๆแล้วคุณเห็นหลายครั้งมันเวลามัน V shape กลับอ่ะส่วนใหญ่อ่ะคุณซื้อหุ้นมันไม่ทันหรอก นะครับอย่าง Tesla เนี่ยไปว่าเขาเยอะเป็นไงออกมาจากอีลอนเดี๋ยวจะเจอทรัมป์โจมตีต่อเมื่อคืนนี้ V shape แล้วก็ส่วนใหญ่ซื้อไม่ทัน นะอันนี้ผมเปรียบเทียบคล้ายๆกันนะครับว่าเวลาคุณต้องจัดพอร์ตของคุณดีๆก่อนว่า1คุณแบ่งไม้ซื้อ2คุณ overweight cash อยู่แล้วหรือเปล่าถ้าคุณ overweight cash เยอะตรง set index ที่ price 1 เท่า per book เนี่ยอย่างน้อยหยอดไปก่อน1ไม้แล้วลงไปจุดต่ำสุดที่เซ็ตเคยทำไว้ตอนประมาณ 0.9 book ก็คือ 960 จุดถ้ามันลงไปจริงๆก็หยอดอีก1ไม้จะได้เป็นไปตามกลยุทธ์นะครับอันนี้ผมก็วางเอากลยุทธ์เอาเทคนิคมา match กับ fundamental ของทางพี่พิสุทธิ์ให้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาตัว flow มาอัปเดตใน part กลยุทธ์สำหรับตัว sector ICT อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่พิสุทธิ์ครับ
อืม
คำถามนิดนึงคือ สมมุติ ว่าการประมูลออกมามันแรงนะครับสมมติว่าเราประเมินว่ามันแรงนะครับ คำว่ามันแรงเนี่ย มันถึงขนาดมีจากมี downside แล้วต้อง downgrade target price ไหมหรือพี่คิดว่า worst case เลยคือแรงยังไงลงมาก็ซื้ออยู่ดี
อย่างนี้ครับ ถ้า ประเด็นของเรื่องของการประมูลเนี่ยมันคือเรื่องของการประหยัดต้นทุน
อืม
นะครับเล่านิดเดียวก็คือว่าวันนี้ทางเอกชนเนี่ยมีการจ่ายเงินค่าเช่าใช้คลื่น
อา
จากทาง NT นะครับซึ่งคลื่นของ NT เนี่ยจะหมดอายุลงวันที่3สิงหากสช.
อืม
ก็เลยมีการจัดประมูลนะครับซึ่งการประมูลเนี่ยมันมาตกลงวันที่29มิถุนายน นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นคลื่นที่เอกชนใช้อยู่แล้วล่ะมีลูกค้าอยู่แล้วเอกชนก็เลยอยากจะได้คลื่นกลับมาเพื่อจะให้บริการลูกค้าต่อเนื่อง นะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าต้นทุนที่เอกชนจ่าย NT เนี่ยมันแพง นะเพราะตอนที่ไปแย่งไปเอาคลื่นของ NT มาเนี่ยตอนนั้นคลื่นมีน้อยก็เลยต้องจ่ายค่าคลื่นแพง นะครับตอนนี้คลื่นมีเยอะแล้วดังนั้นการประมูลก็จะไม่แพงนะครับ
อืม
มันก็จะมีเรื่องของการประหยัดของต้นทุนเกิดขึ้นนะครับ ต้นทุนที่ Advance จ่ายให้กับ NT เนี่ยคือ 3,900 ล้านบาทต่อปี True จ่ายให้
อืม
NT 6,800 ล้านบาทต่อปีนะครับ
อืม
ก็คือ True เนี่ยใหญ่กว่า Advance เนี่ยเกือบ2เท่าในแง่ของเม็ดเงินที่จ่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือ ความสามารถในการประหยัดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ True มากกว่า Advance นะครับ ถามว่าต้อง bid กันขนาดไหนราคาขึ้นต้องขึ้นไปขนาดไหนไอ้ saving ตัวเนี้ยถึงหายไปครับ แต่เนื่องจาก Advance เนี่ย ตัวเริ่มต้นสารตั้งต้นมันเล็กกว่านะ ดังนั้นเนี่ยพอราคาขึ้นไปเยอะๆเนี่ยโอกาสที่ saving จะหายเนี่ยก็เร็วกว่า แต่ถามว่าจะถึงตรงนั้นไหมเนี่ยคำตอบคือเราคิดว่าน่าจะยาก
อืม
เหตุผลก็คือถ้าเอา 3,900 เนี่ย คิดง่ายๆนะ 3,900 คูณ 15 15 คือ 15 ปีนะ ถ้าเกิดว่าต้อง bid กันประมาณสัก 60,000 ล้าน
อืม
นะโอ้โฮมันก็ดูไม่น่านะเพราะตอนนี้ตลาดทำแค่ประมาณหมื่นต้นๆเอง
อืม
มันจะ bid กันไปอีก
อืม
5-6 เท่าเลยเหรอใช่ไหมเราคิดว่าดังนั้นมันต้องข้ามวันล่ะ ดังนั้นเราถึงบอกว่าถ้าไม่ข้ามวันเนี่ยยังไงก็มี cost saving ถ้ามี cost saving ยังไงก็เป็นเรื่องดีสำหรับอุตสาหกรรมเพียงแต่ว่า
อืม
ตอนเนี้ยปัญหามันคือตัวเลขที่เราใส่ไว้เนี่ยต่ำกว่าสิ่งที่ตลาดใส่ไว้พอสมควร ดังนั้นเนี่ยเวลาตลาดตกใจอย่างที่บอกตอนแรกเนี่ยมันผิดแผนเรา
อืม
แผนเราคือ ประมูลตลาดตกใจจ่ายแพงกว่าที่ตลาดคิดตลาดมีการปรับราคาเป้าหมายลงมาหุ้นโดนกระแทก นะครับลง 10% 15% เรา Upgrade ตรงนั้นพอดีโอ้โฮมันจะแบบ perfect เลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าตลาดแม่งราคาหุ้นมันดันลงมาเร็วกว่าที่เราคิดไว้เออ
ไปก่อน ไปก่อน
แม่งรอไม่ไหวแล้วอะเอาก่อนเลยแล้วกันแต่อย่างที่บอก timing มันไม่ได้ perfect แต่ราคามันโอเคมันได้นะครับอะประมาณนี้ครับ
อา อา นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจับ timing มาให้ดูว่าใครไม่มีแบ่งไม้เข้าถ้าใครมีอยู่แล้วรอ timing นะครับก็พยายามเอากลยุทธ์กับพื้นฐานมา match กับให้กับนักลงทุนของเราวันนี้ขอบคุณทางพิสุทธิ์มากครับ